มาพี่น้อง กินบักซีดาครับผม ผลไม้อีสานบ้านข่อยพี่น้องผลไม้อีสานบ้านข่อยครับผมบักซีดาพี่น้องนี่ข้างฟังสะพี่น้อง ซีดาครับผมโอ้นี่กำลังหน่อยครับผม น้อยเต็มต้นเลยพี่น้องนี่ เต็มต้นเลยครับผมโอ้นี่ครับผม น้อยดกพี่น้องน้อยดก พี่น้อง กินแม่มใต้ต้นเลยพี่น้อง ครับ สวัสดีพี่น้อง เมื่อไหร่พี่น้อง กินใต้ต้นแล้วพี่น้องต้นมันบ่สูง น้อยดกเต็มต้นเลยพี่น้อง เต็มต้นเลยพี่น้อง ครับผม กรอบๆพี่น้อง แซ่บพี่น้องครับ กินน้ำกันครับผม